สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคก และพลานต้นนะครับ วันนี้เราก็ออกมา ลองเลาะมิมเลาะผึ้งกันอีกนะครับท่ามกลางอากาศหนาวหำหด หาผึ้งไม่เจอครับ
ถ้าไปมีไม่
แต่ว่ามาเจอมิมอยู่นี่รังหนึ่ง เออ มาดู
โอ้หัวน้ำสวดเลย
ทีมงานหมานเหล็กในโอ้โหดู พี่น้อง ยังคัก แต่ทำไมมันเป็นทรงย้อยวะหัวน้ำน่าจะยาวๆเนาะ
อืม
มาครับ จัดควันใส่มันเลย ทำไมเหมือนไม่ออกหากินวะ
ไม่มีหรือน้ำ
มีบนในน้ำอ่ะ
ต้องสวดพักเยอะนะ
โอ้มันจับยับยับแตกมาตอดผมแล้วด้วยเนี่ย โอ้สวยจุ้มกุ้มว่ะ
สวดดูว่ามีน้ำในห้องบ่ เลยลม
ลมมาแต่ทางคุณครับเงี้ยครับ สูงอีกหน่อยหนึ่ง
ปิดตา
ตาปิด
ปิด ปิดแท้ๆก่อแท้ๆอู้ไอ้ไอ้อู
อู้ อู้้
มันน่ายาวกว่านี้อีกหน่อยเนาะ ขยาวนี่คักเลยผมว่า โอ้เติมควันดีจังเนาะ
ปิดบูเบิร์ดวะ
ฮะ
ปิดบูเบิร์ด
แต่วันนั้นก็มีเนาะผมว่า
หางไม่หังอ่ะ
ดีแล้ว
อ้าวได้มีหนึ่งลังแล้วครับพี่น้องครับมือนี้ครับ
โอ้เราคนก็ยังมีนะผมว่า เป็นเรื่อง
ห้อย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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้อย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 
เบื่อ
ห้อยห้อย มาแล้วครับปฏิบัติการมุ่นกอไผ่
ห้อยห้อยห้อยสะกิดนั่นแหละ เอ้ยไม่เลย
โอ้พี่น้องหัวน้ำ
คักอยู่
มีน้ำบ่น่ะ โมเมนต์มีแต่มองปิดตาติ
โน
ฮะ
โน
จัดดู
เอายาวไปเลย เดี๋ยววะ
ยาวยาวนี่เลยครับเมน
โอ้ไม่ได้เลยเนาะเข้ามา
อันนี้มันทะลุด้วยเนี่ยทะลุหังด้วยเนี่ย
ฮะ
เนี่ย ตัดทั้งทึง หรือว่ามันหองซื่อๆหองซื่อๆได้อยู่
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้
เอา
หลุดมือ ยิงเหียยิงเหียซะ
อือแล้วเดี๋ยว
น่าอยากเลยมันเข้ามาเนาะ อืม อืมอืม อืม มีบ่
มีหมดล่ะ
เจ็บอยู่ โอ้
บ่มี
บ่มีติ
เมียน เบายงแยงเลย
เอาไว้มันบ่ซั่น
เนี่ยถ้ามีนี่คือแบบ
อืม
เต็มอ่ะคักๆเลยนะครับ
ปล่อยมันบ่ซั่น
โอ้เอาคืนไว้มันนะวะ
อีกไม่จาก อาทิตย์เนาะ
เมียน
ดอกสาบเสือกำลังบาน เอาคืนก็คืน อันนี้
ไว้ตรงใดปะเนี่ย
สั่นเดียว อันเดียว ยังไว้ตรงไหน
อ๋ออ๋อเนี่ยเนี่ยเชือกอะ เชือกมัดอะ
นี่เดี๋ยวว่าเนาะ
อืมอืม หรือบ่มัดก็ได้
มันก็ได้หรอกวะ เนาะ
อืมบ่มัดก็บ่มัดบ่เอาเด้อครับพี่น้อง ถ้ามีน้ำนี่สุดยอดเลยนะครับก้อนนี้นะครับ
รออีกจักหน่อยครับ
เดี๋ยวมันไปเก็บดอกสาบเสือมาใส่ให้เรานะครับโอ้น้ำบักใหญ่เลย ไป ไปที่อื่นต่อครับ อยู่แท้เด้อ
อืม
โอเคไปโกโก้ บ่ได้อะไรเลย